พี่ลูกโม่ครับ คือ ผมลองมาคิดดูแล้วครับ ว่าเราสองคนคงไม่มีวันนั้นแน่ๆพี่เองก็คงจะรู้สึกไม่ดีกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันใช่ไหมครับ จะเป็นไรไหมพี่ ถ้าผมจะบอกว่า มาเป็นครอบครัวเดียวกับผมไหมครับ ไหนๆพี่ก็มีพ่อคนเดียวกับผมแล้วอะ แม่ผมเขาก็รักพี่ไม่น้อยไปกว่าผมเลย ถ้าพี่ไม่รังเกียจอะไร เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ทำไมต้องทำแบบนี้ ผมไม่ได้มีความสำคัญอะไร
ก็ผมอยากมีพี่นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะ เป็นพี่ผมได้ไหมครับ
ไม่รู้สิ ชีวิตนี้ไม่เคยมีน้อง แล้วก็ไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องมีด้วย คุณก็โตแล้วนี่ ดูแลตัวเองได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีพี่หรอก หวัดดีปีใหม่นะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เป็นครั้งแรกที่เคยสวัสดีปีใหม่เลย หวังว่า ให้แค่นี้คงจะพอใจนะ
อยากให้เธอมาอยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ